วันนี้เรา จะส่งอ้อยดำไต้หวัน สามสิบท่อน มีท่อนนี้มันตัดพลาดนิดนึงเลยจะพามาดูเนื้อภายใน นี่ ความละเอียดที่แบบเนื้อทราย ไม่มีเส้นเลยเห็นไหม แล้วก็หวานด้วยนะ หวานเคี้ยวง่าย นี่วันนี้ สำหรับลูกค้าที่ซื้อเยอะเราก็แถมเยอะ ซื้อน้อยเราก็มีแถมแต่ว่าก็แถมน้อยตามลำดับ กองนี้ก็ สามพันลูกค้าถามว่าสามพันได้เท่าไหร่ ก็ประมาณเท่านี้ปลูกได้หนึ่งแปลงพอดี แปลงกำลังงาม ถ้าไม่ขาดน้ำ คอจะยาวนะอันนี้มันแปลงนี้มันจะ กำลังแรงเลยตอนนี้ เริ่มแรงแล้ว อ้อยดำไต้หวันชานนิ่มโอเคเดี๋ยวจะแพ็คละ